สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับที่นี่ก็ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อันก็จะพามารับชมนะครับตัวนี้เลย Next Gen Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นตัว สี่คูณสอง นะครับราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นสีดำนะครับปัจจุบัน Wildtrak นะครับก็จะเหลืออยู่ สอง รุ่นนะครับก็จะเป็น Wildtrak สี่คูณสอง แล้วก็จะเป็น Wildtrak ตัว สี่คูณสี่ ที่เป็น สามจุดศูนย์ วี หก นะครับราคาสำหรับตัว สามจุดศูนย์ นะครับราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็มี สอง ทางเลือกให้ลูกค้าเลือกนะครับ สี่คูณสอง และก็ สี่คูณสี่ นะครับเดี๋ยวเราอันพารับชมนะครับตัวนี้กันเลยนะครับที่เป็นตัว Wildtrak สี่คูณสอง คันนี้นะครับตอนนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือลูกค้านะครับเลือกโปรโมชั่นแบบฟรีชุดแต่งอันก็มีให้นะครับหรือแบบโปรที่สามนะครับอันก็มีโปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับเรามีการตกแต่งชุดหน้านะครับที่เป็นชุดหน้าของตัว Raptor นะครับ สำหรับชุดหน้า Raptor เราต้องถอดกันชนหน้าเดิมออกนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นชายกันชนด้านล่างนะครับมาใส่ในส่วนของชุดหน้าที่เรา สั่งขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีนะครับที่เราทำเป็นสีดำด้านนะครับเป็นชุดแต่ง Raptor นะครับแล้วก็จุดต่อมาเลยไฟตัดหมอกก็ยังมีไว้ให้อยู่นะครับตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ให้แล้วสำหรับตัวรุ่น Wildtrak นะครับ กระจังหน้านะครับเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัว Raptor นะครับถ้าชุดหน้า Raptor กระจังหน้าเขาก็จะใหญ่กว่ากระจังหน้า Ford ทั่วไปนะครับก็จะได้กระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านมาพร้อมกับกระจังที่เป็นแบบแผงรังผึ้งแบบนี้ด้านบนมีไฟ แอล อี ดี สามตำแหน่งนะครับนี่ครับตัวนี้เราเลือกสีไฟ แอล อี ดี เป็นแบบสีส้มนะครับจุดต่อมาเลยไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมโคมแบบ Multi Reflector มาให้แล้วนะครับมี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาพร้อมกับครอบไฟหน้านะครับ สำหรับจุดต่อมานะครับฝากระโปรงด้านบนของเรานะครับตัวนี้ก็เป็นฝากระโปรงแบบเดิมๆไม่ได้ติดในส่วนของสกู๊ปนะครับต่างๆแต่อย่างใดนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับภายในของเราเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว หก สปีดนะครับหก เกียร์อัตโนมัตินะครับด้านข้างของเราคิ้วล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อทรง Raptor นะครับ ทำสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็จะยึดหมุดด้านล่างให้อย่างดีเลยนะครับล้อแม็กนะครับล้อเดิมของ Wildtrak ก็จะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบแปด นิ้วนะครับคันนี้เรามีการอัปเกรดนะครับเปลี่ยนล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กลายก้านของ A Vampire นะครับมาพร้อมกับตัวยาง Dcenti นะครับที่เป็นยาง all terrain นะครับตัวนี้ก็สามารถวิ่งได้ทั้งถนนดำนะครับถนนอ่าถนนลูกรังนะครับตัวนี้นะครับก็เรียกว่ารองรับทุกท้องถนนเลยสำหรับตัวยาง เอ ที นะครับยาง all terrain สเปคยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับสำหรับ Wildtrak นะครับก็จะเป็นระบบเบรกของเขาก็จะเป็นดิสเบรกให้ทั้ง สี่ ล้อให้แล้วนะครับช่วงล่างจะเป็นแบบ monotube ได้ในช่วงล่างในเรื่องของอาการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับเก็บรอยต่อของถนนได้ดีเยี่ยมนะครับคอสะพานก็ได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับ ดิสเบรกที่มีครีบระบายความร้อนมาให้ช่วงล่าง monotube แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำ เอ บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ สำหรับแก้มด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นครีบระบายความร้อนครอบกระจกจะเป็นสีกาไฟนะครับปรับเลนกระจกแบบไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับแล้วก็ Wildtrak ของเราจะมี ราวหลังคานะครับเดิมๆจากโรงงานมาให้เลยนะครับสีก็ที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับอ่านะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ใช้รุ่นอื่นๆตัวนี้นะครับเราก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับที่เป็นแบบของแท้จากโรงงานแบบนี้นะครับก็ถ้าลูกค้าสนใจแบบนี้ก็แจ้งบอกอันได้เลยนะครับ กันสาดทั้ง สี่ จุดนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มฟิล์มรอบคันเกรดเซรามิกรองเบ้ามือจับกันรอยนะครับตัวนี้เอาไว้ป้องกันริ้วรอยเผื่อว่าเราใส่แหวนหรือเครื่องประดับนะครับหรือเล็บเราจะข่วนกับตัวรถนะครับที่เป็นสีดำนะครับเราก็จะไม่ต้องกังวลเลยว่าตัวรองเบ้าเนี่ยจะเป็นริ้วรอยนะครับเพราะว่าเราใส่รองเบ้ามาให้แล้ว สำหรับตัวมือจับก็จะเป็นสีดำนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับและตัวนี้นะครับก็จะเป็น เราจะมี smart keyless นะครับสามารถล็อกรถคลายล็อกรถที่ตรงบริเวณเบ้ามือจับได้เลยทั้งฝั่งผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารบันไดนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยก็จะทำสี two-tone นะครับเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินด้านล่างนะครับก็จะมีในรุ่น Wildtrak นะครับที่เป็นสองสีแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายของตัวรถเราก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับถังน้ำมันจุ แปดสิบ ลิตรเหมือนกันนะครับรถฟอร์ดของเรานะครับทุกรุ่นเลยถังน้ำมันจุ แปดสิบ ลิตรเติมน้ำมันชนิดดีเซลนะครับตัวนี้เติมดีเซล บี เจ็ด ดีเซลธรรมดาหรือดีเซลพรีเมียมได้เลยนะครับแล้วก็ sport bar นะครับตัวนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ sport bar ก็จะเป็นสีกาไฟนะครับแล้วก็จะมีบาร์เหล็กนะครับที่เป็นสีเงินแบบนี้ให้เลยนะครับนะครับเดิมๆจากโรงงานมีบันไดเหยียบด้านข้างมาให้แล้วนะครับอ่านะครับสำหรับไฟท้ายนะครับ Wildtrak ก็จะเป็นได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ตอนบนนะครับต้องเป็นตัว สามจุดศูนย์ นะครับหรือตัว Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับที่ตอนนี้ไม่ได้มีผลิตแล้วนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบเต็มระบบมาให้ กันชนท้ายนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับตัวนี้ให้สี่จุดนะครับกันชนท้ายและตัวสีของกันชนก็จะเป็นสีออกกาไฟนะครับมียางอะไหล่มาให้นะครับแล้วก็กล้องมองหลังนะครับเดิมๆจากโรงงานเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วตัวนี้ไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็ฝาท้ายของเรานะครับสามารถล็อกได้นะครับโดยใช้กุญแจตัวรถของเราเนี่ยล็อกในส่วนของฝาท้ายเพื่อป้องกันการเปิดได้ด้วยอีกเช่นกันแล้วก็ฝาท้ายตัวนี้ก็มีแบบผ่อนแรงให้ด้วยนะครับเปิดได้ง่ายมากๆเลยนะครับนี่ครับเปิดปิดได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของช่องโวลต์ไฟให้สองตำแหน่งให้ด้วยนะครับปลั๊กไฟด้านหลังสองตำแหน่งนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak เดี๋ยวอันพารับชมภายในตัวรถกันนะครับภายในตัวรถนะครับภายในก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีส้มแบบนี้นะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับมีช่อง ยู เอส บี สองช่องนะครับแล้วก็มีช่องปลั๊กไฟให้หนึ่งตำแหน่งนะครับเรียกว่า ใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะครับผู้โดยสารก็นั่ง นั่งแล้วก็ยังสามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ที่ทางฝั่งโซนผู้ขับขี่ตอนหน้าอย่างเดียวนะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้แปดทิศทางนะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางนะครับตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ หุ้มหนังนะครับตะเข็บของตัวเขาก็จะเป็นแบบสีส้มนะครับเช่นเดียวกับตัวเบาะนะครับมี cruise control มาให้นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับขนาด ตัวนี้แปดนิ้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว push start นะครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ auto มาให้แล้วปรับความสูงต่ำได้ด้วยมีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะครับหน้าจอกลางสิบสองนิ้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเกียร์ของเรานะครับหก speed มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับปรับโหมดการขับขี่ก็ได้นะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยแล้วก็มีตกแต่งในส่วนของไฟ Ambient Light ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เสริมความหล่อของตัวรถเรานะครับนะครับตัวนี้ก็ Wildtrak ก็เรียกว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรียกว่าพรีเมียมแล้วก็มีเทคโนโลยีมาให้นะครับครบถ้วนนะครับรวมถึงการตกแต่งเดิมๆตัวรถก็หล่อเท่อยู่แล้วนะครับและมีการตกแต่งชุดหน้า Raptor เปลี่ยนล้อแม็กแบบนี้ก็ยิ่งเสริมความหล่อแล้วก็ทำให้คันเจ้าคันนี้นะครับดูโดดเด่นขึ้นมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับการออกรถ Ford นะครับรุ่น Wildtrak หรือรุ่นอื่นๆยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับทางอั๋นได้เลยนะครับมีบริการนะครับตกแต่งรถให้จบในโชว์รูมและพร้อมนำรถไปส่งให้ถึงที่บ้านให้ทุกที่ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อั๋นด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับว่าอั๋นจะรีวิวรถ Ford รุ่นไหนสีไหนและโปรโมชั่นรถ Ford เป็นอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ